เดี๋ยวไม่อร่อยแต่สกปรกครับสกปรกครับ
เผ็ดจริงว่ะ สวัสดีครับผมพีทนี่แหละครับวันนี้ผมมาที่ Rabbit Market ตลาดกระต่ายมั่งคั่งแถวตลาดพลูครับผมหลังเดอะมอลล์ท่าพระนะฮะมีร้านกะเพราร้านหนึ่งอยากมามากชื่อกะเพรายี่เดียวถูกแล้วที่มาวันนี้สำคัญมากเลยคือพ่อค้าเนี่ยมีเอกลักษณ์มากเอกลักษณ์ไง จริงเหรอแล้วคนมีป่ะหรือเขาก็เรียกอย่างนี้เรื่อยๆ
เขาเรียกกันทั้งตลาดเลยที่แรกนึกว่าเป็นแค่พ่อค้าร้านนี้ อันนี้เขาน่าจะเป็นวัฒนธรรมของที่ตลาดนี้
เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันดีกว่าเป็นไงครับไป
เดี๋ยว
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ เริ่มได้ยินเสียง
เห็นไหมได้ยินเสียงไหมเห็นไหมเห็นเสียงเขาป่ะมันจะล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 ะ
เสียงสูงในสุดในตลาดแล้ว
ละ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 คือเขาจะเสียงดังที่สุดในตลาดแล้วนะฮะ ไป นี่ เราถึงแล้วสวัสดีนะครับผม อร่อยไหมครับ
ไม่อร่อยแต่สกปรกครับสกปรกครับ
<laughs> เฮ้ย
ไม่อร่อยไม่คืนตังค์จ้ะพี่จ๋า
<laughs> หอมมากเลยฮะถ้าใครอยู่ตรงนี้เหมือนผมเนี่ยจะรู้เลยว่ากลิ่นหอมมาก
ร้อนๆเลย
ก็เพิ่ง ปกติขายห่อเท่าไหร่อะไรยังไง
20ครับ
ห่อละ20 บาท
ได้ครับ
นี่มีกี่เมนูฮะ
มี4เมนูครับ
มีอะไรบ้าง
มีกะเพราไก่กระเทียมและไก่กระเทียมกะเพราครับ
อ๋อ เขามี4เมนูมีกะเพราไก่กระเทียมไก่กระเทียมแล้วก็ไก่แล้วก็โอ้โห อยากจะรู้ว่าค้าชื่ออะไร
ผมชื่อแบงค์ครับ
เดี๋ยวผมขอลองชิมหน่อยนะฮะ
ผมอยากรู้ว่าพี่จะกินได้เท่าไหร่
ได้เดี๋ยวขอลองชิมหลายๆเมนูเพราะผมอยากให้คนดูรู้ว่าเฮ้ยนอกจากพ่อค้าเขาจะมีกิมมิคด้วยรสชาติเขาเป็นยังไงผมอยากให้รู้มากๆเลยลองอย่างละห่อก่อนให้รู้ว่ารสชาติเป็นไงแล้วเราค่อยเพิ่มเอานะไป
5 minutes later.
มาแล้วฮะกะเพราไข่ดาวร้านยี่เดียวดูนี่ถ้ามีไข่ดาวด้วยราคาเท่าไหร่ฮะ
ไข่ดาวไปละ5 บาท
ก็เนี่ยประมาณนี่25 เนี่ยดู25ถ้าเป็นกะเพราอย่างเดียวคือ20แต่มีไข่ดาวด้วยคือ25ดูปริมาณ
ใช่ครับ พิเศษ30ผสม30ครับ
พิเศษ30ผสม30ผสมอะไรบ้างเหมือนไก่กระเทียมครับ
ไก่กระเทียมกับกะเพรา
อ๋อเฮ้ยแต่ราคาดีนะนี่อันนี้เป็นไก่กระเทียมของเขาครับแล้วก็มีไข่ดาวอยู่ เฮ้ยน่ากินเลยน่ากินเลยมาเรามาลองกินดีกว่า ดูว่า
ตอนนี้ออกไหม
ได้ เราไม่ใช้นะเอาให้เขาขายดีกว่า
เออ
เปลือง ได้อยู่นะถือว่าดีแล้วโอเคเลยนะฮะ
เด็กส่งน้ำ
คือว่า20 บาทเนี่ยถ้าคนอยู่แถวเนี้ยแล้วกินเนี่ย เต็มที่แล้วกินเก่งหน่อยแล้ว2 กล่อง40 บาทอิ่ม ร้านเขาพ่อค้าจะบอกร้านเขาไม่อร่อยสกปรกแต่ร้านเขานี่สะอาดนะฮะ
สะอาดเลยแหละ
อ่ะ เอาหมดไปแล้วอ่ะอันนี้เป็นไก่กระเทียมไข่ดาว อันนี้มันจะหวานๆเค็มๆแต่ไม่หวานมากโอเคเลยฮะ อันนี้ต้องบีบซอสหน่อย ถ้าเป็นซอสพริกเนี่ยจะดี ครับผม ครับผม
เอาอะไรอีกเท่าไหร่
อิ่มคุ้ม ขอกะเพรา2ครับ ชอบพี่เขาอะขอบคุณครับ น้ำปลาไม่ต้องหรอกครับผม
อันนี้ไก่
อ๋อนี่ของเรา
อันนี้อย่างละสองเอ้ยกะเพราอีกสองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ของใครบ้าง
น้ำปลาไม่ต้องเลยครับเปลือง
อ่ะให้พี่พีชไปก่อนอ่ะ
วันนี้ผมจะไม่ฝืนตัวเองนะผมจะกินแค่ความรู้สึกที่ผมแบบพอดีต่อมื้อแล้วกัน
คนต่อแถวเยอะเลยพี่ดูดิ
อืม อืม
อันนี้เป็นกล่องที่
สาม
สามกูก็รู้สึกอิ่มแล้วอ่ะ
เยอะนะ
เยอะเยอะ
เยอะนะ
เยอะเลยอาร์มรู้สึกไงอ่ะ
เยอะ
เยอะ มาเรามาต่อ
พี่พีจะต่อกะเพราหนึ่งใช่ไหม
เออ
สั่งเผื่อมากินด้วย สอง
กะเพราสอง
เอากะเพราไข่ดาวสองที่จ้า
เอาจริงไหมคะอันนี้ไม่
อันนี้เอาจริง อันนี้เอาจริงครับ
เอาจริงเอาจริง โอ้ค่ะขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นอะไรกับร้านนี้ครับ
อันนี้เป็นน้องแฟนครับ
น้องแฟน เฮ้ยนี่น้องแฟน
ไม่ตอบ
แค่นี้แหละกูต้องการบอก อ่ะ ไป เผ็ดแล้ว เริ่มทรมานแล้ว มึงลองกินไปสัก 6-7 ห่อดูดิ
ใครเขาจะกินโอเจ็ดห่อ
เออแล้วใครจะมากินของ
เผ็ดห่อที่หกเนี่ย
ผมวิเคราะห์สาเหตุจากที่ร้านเขาคนเยอะนะบอกเลยว่า1เนี่ยคือราคาถูก2รสชาติดีนะครับ3พ่อค้ามีเอกลักษณ์แต่ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนแล้วอยากจะรู้ว่าอาหารเยอะแค่ไหนคุณไปดูเพจ Eat Laek ใน Facebook ได้
นี่
ใน Facebook นะครับ Eat Laek คุณเข้าไปดูเดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงนี้เลย เข้าไปดูครับอาหารเขาอินเสิร์ตน่ากินมากแล้วคุณจะรู้ว่าร้านไหนน่าสนใจบ้าง เผ็ดจริงว่ะ ทำไมมันเผ็ดจานตอนที่6ที่7มันเผ็ดวะ พวกเรา
ปกติคนเผ็ดที่จานที่เท่าไหร่
ปกติคนเผ็ดจานที่เท่าไหร่
น่าจะเผ็ดตั้งแต่ยังไม่ได้กิน เริ่มเผ็ดตั้งแต่แรกมั้งครับ
ไป ผมไม่ไหวกับความเผ็ดแล้วอะ
กินข้าวเผ็ดๆแล้วเราก็ต้องตามด้วยนี่นะครับปัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เผ็ดๆแบบนี้นะ มีคนส่งมาให้รีวิวนะครับนี่พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนกับน้ำนมมะพร้าวพุตตา นี่ครับ เห็นไหมครับ หูหอมมากหอมมะพร้าวมากหอมมะพร้าวนะครับข้างในดูครับดูเนื้อพุดดิ้งครับ
โอ้ยสวย
เห็นป่ะเห็นป่ะ แล้วก็มีนี่ด้วยครับ เนื้อมะพร้าว เห็นเปล่าเห็นเปล่าลองชิมนะ
พอชิมทีนี้ก็
โห เข้มข้นนะอร่อยครับเข้มข้นแล้วก็มัน ผมบอกนิดนึงว่าของเขาเนี่ยเป็นแบบออร์แกนิกนะครับผมเขาไม่มีการใส่น้ำข้นหวานผสมนะครับแล้วก็ไม่มีไขมันทรานด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วย เขามีแบบเจด้วยนะเนี่ย สำหรับคนที่แพ้นมวัวนะครับและแพ้ถั่วเนี่ยสามารถทานได้นะฮะ เขายังใส่ใจรายละเอียดกับผู้บริโภคด้วยนะ
อุ้ยล่วงล่วงล่วง
อุ้ยเต็น้
โอ
มานี่ดิ
เบิกตัวช่วย
มาช่วยหน่อยลมมันปลิว
ถือไว้ถือไว้
ลงฟิว
อ่ะมึงทำเป็นอนุสาวรีย์ไว้
เออหน้าตาดีก็ต้องอยู่ในนั้นแหละ
เดี๋ยวเรามากินน้ำนมมะพร้าวดูบ้างนะฮะ เฮ้ย อร่อยไม่หวานด้วยอ่ะ ต่อ1ขวด หมดแล้วครับผมอันนี้ผมกินแล้ว1โปร1โปรคือถ้าเราสั่งพุดดิ้งมะพร้าวเนี่ย5ถ้วยเขาจะแถมน้ำนมมะพร้าวให้2ขวด
ว้าว
แต่สำหรับแฟนเพจพีทอีทแหลกคุณแคปภาพนี้ไว้ครับผมแคปไว้
ไว้นะครับ
เพียงแค่แคปไว้นะครับผมแล้วสั่ง พุดดิ้งมะพร้าว5ถ้วย แถมน้ำนมมะพร้าว2ขวดนะครับ รับส่วนลด50 บาทแต่คุณต้องสั่ง2โปรนะ
ด่วนๆเลยครับ
สำหรับแฟนเพจพีทแหลกเท่านั้นนะครับด่วนๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ตรงนี้
แต่การหน้าผากนะ
อ๋อใต้คลิปใต้คลิปอย่าลืมไปสั่งกันนะครับมันนุ่มมากแล้วก็หอมมะพร้าวจริงๆนะครับเดี๋ยวผมไปสั่ง ไม่ได้ไปสั่งเดี๋ยวผมไปคิดตังค์ก่อนนะเท่าไหร่ คิดตังค์ด้วยครับ ยังไงเนี่ยใครที่มาตลาดกระต่ายมั่งคั่งเนี่ยแวะเข้ามานะครับ คือร้านกะเพรายี่เดียวเนี่ยต้องบอกว่าเอ้ยจากที่กินกับปากที่เขาพูดเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงนะร้านเขาบอกว่าร้านเขาสกปรกเฮ้ยไม่เลยสะอาดมาก
ไม่เหลือ
ไม่ <laughs> สะอาดจริงแล้วก็รสชาติกะเพราดีเลยนะฮะแต่ว่ามีสาขาอื่นอีกไหม
ก็มีครับ
อยู่ตรงไหนครับ
ก็มีตลาดเจ้าพระยาครับท่าเรือพระสมุทรเจดีย์ครับอังคารศุกร์
มี อังคารศุกร์ท่าเรือพระสมุทรเจดีย์
แล้วก็ ใช่ครับตลาดกระต่ายมั่งคั่งนะครับ
มั่งคั่งวัน
ตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระก็จันทร์พุธพฤหัสเสาร์ครับ
จันทร์พุธพฤหัสเสาร์
ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตครับ
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ผมจะเข้าวันอาทิตย์
อ๋อกะเพรายี่เดียวเนี่ยเขาจะมีตามที่ที่พี่ก็พูดไปเมื่อกี้นะ
วันเดียว ใช่ครับ
แวะเข้าไปได้นะฮะ
ก็ ครับแวะเข้าไปได้มาซื้อด้วย
ลองปิดแบบลุงให้ดูหน่อย
ก็สวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะก็อย่าลืมนะฮะมานะมากินกันนะ
ช่องไม่บอกกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อย
ก็กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพจ พี่พีทแหลกนะพี่น้องประชาชนมันเป็นที่เคารพรักทุกท่านนะผมฝากไว้ด้วยนะ นะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องประชาชนนะ เพจกะเพรายี่เดียวนะ
เอากะเพราไปเยี่ยมเลยฮะ
ก็ไปช่วยกันนะหันหารกันไปนะ
หาเงินไปอ่ะ
ครับ
ฝากด้วยฝากกะเพรายี่เดียวนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะไปแล้วครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม